บ๊อบอยากกินเค้กอ่ะ ไปเอาให้หน่อยดิ
แบบ กินหวานให้มันน้อยหน่อยมันไม่ดี
แม่เปลี่ยนไปอ่ะ
เขาเป็นไปตรงไหน
ก็แม่มีปัญหา
เขาไม่ได้มีปัญหาเขาโอเค แม่ก็ใจเย็น
ไม่ ไม่ต้องแตะตัวเขาเลย
หวานน้อยมาก น้อยมาก น้อยมากๆแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ คือ ดี สำหรับคนยุคนี้แหละ อร่อยด้วย
เลิกเลิกขา
ทำไมช่วงนี้นอนดึกจังลูก
ก็มันใกล้สอบอะครับแม่
โถลูก หนูดูแลสุขภาพหน่อยสิ
แม่ด้วยนะครับอย่านอนดึกเล่นไลน์น้อยๆหน่อยครับ
หวานน้อยมาก แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง ส่วนที่เหลือ คือ ดี
ไม่ถูกนะครับแม่
อร่อยด้วย สำหรับคนยุคนี้แหละ
เฮ้ย อยู่บ้านด้วยเหรอ
เออ
ไปวิ่งกันไหม
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ไม่มีรองเท้าใส่
มึงมีกี่ขาเนี่ย
ก็มันซ้ำอ่ะ
พี่ไม่เข้าใจหรอก
หวานน้อยมาก แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ที่เหลือ คือดีสำหรับคนยุคนี้แหละ อร่อย และทั้งหมดนี้คือ นมเปรี้ยวที่ถูกคิดมาเพื่อ
อย่ากินหวานหนักนะ
ดูแลตัวเองหน่อยครับ
รักษาสุขภาพหน่อยสิ
คนยุคนี้จริงๆ
ดีเลย
หวานน้อยด้วย